สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงสู้ขู่สู้คนสู้หมองสู้บอลสบายดี อ่ายาม สวยสวยพี่น้อง พบพ่อกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ <laughs> เนาะหลายคู่หลายคนก็ถามกันเข้ามาเนาะว่า เป็นได้ปีนี้พ่อมินนี่ว่าซั่น ได้เฮ็ดให้ใส่หน้าอยู่บ่ว่าซั่น นี่แหละพี่น้องเอ้ยคำตอบเนาะ กล้าเฮาพี่น้องนี่หนึ่งตาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหน้าเฮาสามให้ สามารถดำกล้าตาหนึ่งสามารถดำได้อยู่หาสิไม้หมดแหละ เหลือเหลือพี่น้องเนาะกล้าก็งามงามพี่น้องเอ้ยเฮาใส่ปุ๋ยเลย ใส่ปุ๋ยได้จากมือเลยบุญนี่หนึ่งอาทิตย์สองจันทร์สามคานสี่พุธห้าพฤหัสหกมือนี่พี่น้องเนาะ หาหกมือแล้วใส่ปุ๋ยนี่ กำลังงาม เห็ดนาสาวสามไห้พี่น้องเนาะ นาสาวสองไห้แล้วก็พายหนึ่งอะไรไปสาวสามไห้ นี่พี่น้องเอ้ยทีมงาน
แม่ดอกใช้น้อย
ทีมงานมาสั่นเท่าแม่น้ำหนาพาทางเลยสบายดีเท่าแม่
สวัสดีพี่น้องกำลังลงมาโลกกะ
ปาดที่ทู คือขยันขันแข็งแท้เนี่ย
น้ำกระจักหน่อยจักหลาย เออน้ำพายเดียว
ฝนตกอยู่เมื่อคืนนี่น้อยนึงพี่น้องเอ้ย
<laughs> ดำแล้ว
ฝนก็ได้เพราะซื้อว่าฝนอีหลีล้อเนี่ย ปาดเถอะ
ดำแล้วแล้วก็จูบขึ้นเด้อ
คือขยันขันแข็งแท้ทำแม่เนี่ย
ได้ได้
เขาก็ได้มัดหนึ่งแล้ววะ
เพราะหมูของเพื่อนสิแล้วแหละตัวยังบ่ได้ดำเพราะต้นพี่น้องเอ้ย
ประมาณมัดหนึ่งหมูอยากแล้ววะเลยเนาะ
เออหมูจนสิแล้วตัวยังบ่มีน้ำไอ้นายขอบหน้านอน
สบายดีแม่หนูน้อย
สวัสดีพี่น้อง
คือเก่งแท้เจ้านี่โลก้าบ่ได้นี่
โอ้ยลกกะได้
ปาดที่โทได้จักมัดแล้วบ่ทันได้มัด
ท่านได้มาเลย
อืมในหลายเติบเลยเนาะ
ยาดอนมาลกซอย
อย่ารอดมาลุกซอยเพิ่นในบาดนี้เอ้า มีน้ำอยู่ฝายหนึ่งพี่น้องเอ้ย
บนไปสอนนั่นแหละ
แม่นมองเขาสอนอัน ลูกปลาเค็งมือนั่นเด้พี่น้อง ลกง่ายอยู่ทางนี้นะ
ง่าย
เออ มันงามเขาก็เลยจ่อเข้าไปลกนะหันนะ
ใช่พระที่ไม่น่าผมมี พอดี
พอดีจีจะเนาะป่ะเนาะ
จับเทน้อยเอาแล้วคันเอาแห้งกับปั้นเขา นี่ก็บ่ได้ดอก
ซุ้มแม่น้องเทนซุ้มลุงทั้ง บ้านหลังสีเขียวก็ถามมาอยู่เขาบ่มาโลกเอาก้าบ่เพิ่นว่า
คนเขาแบบแห้ง
ทางพูนบัดพ้นแห้งกว่าทางนี้เด้พี่น้องเอ้ย ทางเฮาบ่มีหนน้ำ มาเติมน้ำน้ำไฟนั่นได้อยู่น้อยนึง ก็เลยว่าสิ ลงไปขัวไปจืนเอาพี่น้องเอ้ย
นี่ยาอันนี้นะแท้
พอได้ดำไปจอกกระแจกไปจักนิดจักหน่อย
แล้วหยา พอได้มีชื่อว่าได้ดำหน้า
แม่น ได้ปะ
ตายเขาโทรมา
บ้านได้นะ
แล้วพวก
อ้าวเขาเขาเจ้าคือนำแท้นะ
พร้อม ยังไงนะ ได้ยินแล้วบ่
เออได้ยินแล้ว
เป็นยัง โทรบอกเขาทองเด้อจะผู้ใดเว้าน้ำ
มันโชว์สวินน่ะ
เออ
ตะวินตายแล้ว
ขายเครื่อง
มื้อนี้ เออ มื้อใดเขาจะลงนะ
มันเขาว่า
ตายว่างนึง
อีอัน น่ะมันมาวานนี่
นี่พี่น้องเอ้ยงามงาม
มันมาวานนี่ว่าอันเขาใส่ออกซิยันตายทับกัน
กับไผ
กับผัวมันน่ะ
ผัวผัวเจ้า
ผัว ผัวอีอีหยัง
ผัวก็เป็นผัวผัว
ผัวอีอีหยังมาตายนั่นแล้วเขายัน
อีตาเชงนะ
มันเออบอ
เขาเขาเสียลงบ่บ้านยังเหมือน
และ และเขายันมันทับกัน
มือนี้วันศุกร์ป้ายันมืออื่นพู้นแล้ว
ตัดเส้นทับอันผัวมันหั่นแหละ
เออเขาบ่เอาลงดอกมือนี้นะ
เขาใส่ออกซี่ไว้
ไปแล้ว
เขาเจ้าบ่เอาลงดอก
ไป
มันลงดอก
ผู้ทั้งนั้นเขาเจ้ากระซาพี่น้องเอ้ยมึงรู้เนาะ ผู้ใดก็ได้ลุงสีเมืองทั้งนั้น
เจ้าบริดำบ่
มันได้ซาเอาเราก็ได้ มันบ่ทั่วพี่น้องเอ้ยของเฮาก็ได้ซาคือกันแหละมื้ออื่นนี่ ว่าสิลกก้าไว้มื้อนี้ ทางเบิ่งคันได้ก้าหลายก็รอบบ่ายสิลงไป ไถดำตอนทั้งเทิงมันเนาะ
แรงได้บ่
โอ้ยอยากจะแรงแล้วได้จ้า
ดำบ่แรงแล้วยามมันเบิดน้ำเลย
<laughs> ดำงานเทิงมัน
ถ้าสามสิบได้มือหนักนก ซ้ำน่ะคือแรก
เออ
ยังไง
อันนี้นะโอ้ยเฮาว่าคันห้าสิบอย่ามันเหลือ เอาวางสี่สิบซะก่อน
ว่าไม่ได้หลายเติบได้สิ
งานใหญ่เติบบ่
มันไม่กล้าเขาเข็มนี่เด้มันดำจะลายก็ได้
งานขาย ที่หาชีพถือว่าตัวนี้แล้ว
สามสิบบ่พอ
นี่พี่น้องเอ้ยป้าเราลกกาไว้ได้บักหลายหนึ่ง
ก็แค่กันนานคืออันนั้น
แท้ต่อเฮา
มันคือเสียงก็
พี่ตอกไหม
เอ๊ะ
มัน เอ้ยยยยย เสียหลักพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหน้าอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยปีนี้ก็ได้
ที่เพิ่นน่ะเอ้าเจ้าลกตอนใดเนี่ยเอ้า ก็ลกมันนี่แหละกูลงไปยกหัวถูกกูตื้อ
<laughs> ไม่ได้บักลายหนึ่งวะ
สามสิบ
เออ
ถ้าแม่นั้นมีน้ำนี่ลกเต็มกำเต็มกำเลยนี่เนาะ
แม่นฮะลกเต็มกำแล้วก็เตะจั่วจั่วจั่ว
อันนี้มันลกก็ได้มันเตะเนี่ย
อืมอันนี้ลกเต็มกำมาได้
ลกจะหน่อยเตะเตะหน่อยเตะ
เตะยาก
เฮ็ดมัดง่ายได้กะน้อย
อ่า
อุ้ยมันง่ายมันกระดับบ่ง่าย
มันน้อยอ่ะ
ประมาณสี่สิบมัดพี่น้องเนาะ เอาสี่สิบมัด เดี๋ยวสิไปไถดำ
มันที่พอบ่มันบ่ได้พอได้สี่สิบนะ
ฮะ
ขายพุ่นน่ะ
มัน
เจ้าพลังได้จ้ะ
ตายปานนั้นบ่
ห้าหกสิบพุ่นแล้ว
ปาดโถ
หาทิพย์คุณได้ขาย
แต่เก้าดำที่บ่จัก
ฮะ
แต่เก้าดำที่บ่จัก
ห้วยอันนี้ก็สิห่างเขาได้
อันนี้
กะน้อยจังว่าจะมัน
ดำธรรมดานี่แหละบ่แม่นว่าดำห้างดอก
เมื่อวานนี่นะ คือจะดำที่ไล่เพิ่นว่าสิเครียดแทบกล้าบ่พอ
อ่า
เฮ็ดห่างๆเพิ่นว่า
จะกะบ่พอ
มองทั้งนี้แห้งงามพี่น้องมองเขาผูกน้องยาย่ากับแม่นี่ เขียวอึ้นเลย บรรยากาศยามเช้ามื้อนี้ โอ้ แดดแดดพี่น้องเอ้ยยามเมื่อคืนน่ะฝนตกน้อยหนึงมื้อเช้ามาแดดเปรี้ยงเลย ปกตินะถ้าแม่นว่าตั้งใจสิดำก็แม่นลงแต่เช้านะอันนี้มันถ้าน้ำบ่หลายเฮาละบ่อยากดำพี่น้องเอ้ย
เราถึงได้ดับบ่
นี่แหละบ่
อ่ะ
บ่หัวบ่รุ่นบ่แม่
ว่า
เฒ่าแม่กับแม่หนูน้อยพากัน
คนเอาบ่
คุ้มให้มาลกก้า
อันนั้นในน้องฮะนะน้ำก็
พอหญ้าว่าเป็นบ่ทิ้งหรอก
มันจะฮอดกูเลยว่ะ
<laughs>
นี่ถ้าคันผู้เฮาก็บ่แม่นมือ
อัน ให้หนึ่งสองให้ก็เอาเราอะเราหักบ่เอาหูใจ
มันน้ำน้อยนะเฮาขี้คร้านอยากคาดบ่แม่นว่าคาดยาก
ให้เนาะให้แค้มอัน ให้ง่ายให้คุกคอแล้วก็ข้าขาดคุ้ม
ทั้งอยากคาดทั้งอยากแล่นช้าน้ำนะพี่น้องเรื่องของเรื่องนะ หน้าพัดหน้าบ่หาบมันเด้
แต่ว่า
คันหน้าหาบหน้าเพียงเออบ่เป็นหยังบ่ยาก
บ้าน ก็ชงดี
อันนี้หน้าพัดหน้าหมองโน้นหมองลุบ
แข้งมัน
ลำบากอยู่
ลุกนะ
ลำบากอยู่อ่ะ
พ่อแค่
โอ้
โอ้มันเป็นยัง
งานน้องโตโน่ก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้า
เตะบ่อยากแตะคันมาเอาลายคันมาผ่า
ซ้ำ
เอา
ซ้ำสิลก
แต่ไม่ใช่กินนะ
<laughs>
ว่าอ่อน
ไปลกก้าให้ข้าเจ้ามื้อนั้นได้จักมัดจ้ะปะ
มือนะ
โดย
จะแปดที่
โว้ผมยังไปลกก้ารับจ้างอยู่เลยพี่น้องเอ้ยงานน้องโตโน่นะ
แข็งแรงเริ่มเขา
ยังแข็งแรงขนาด
ใช้กับซอย ใช้บุกชลานะ
ทำบ่ไปผัดบ่มีเงินเงินซื้อแป้งนัวเนาะป้าเนาะ
เออ
เห็นได้ก็ได้
รึกอยาก
พอได้หาได้สิบซื้อปลาแดกแป้งนัว
ถูกแค่
หมู่บ้านนี่นะ
ไม่ข่าวถูกแห้งหลาย
ไปก่อนว่าพอได้อัน
โดย
ซื้อยาที่บ้านห่อหนึ่งก็เอาแล้ว
แม่นนั่นแหละ
มันใกล้เนี่ย
พอได้หาได้สิบป้าวะไปรับจ้าง ข้าเจ้าเมื่อวานเมื่อก่อนนะพี่น้องเนี่ย
เขาบริกรรมลายเลย ไปทำเตะบ่เตะ
ไปไก่แล้วพอเฮ็ดเองการเนาะ
คิดแต่มันผู้เดียวอันนี้ว่าอยากมาซอย
ซอยแล้วอีกการบนซอยซอย
ตั้งไปยืมไปเอาอืม
เขาไปเฮ็ด
<laughs>
มันก็แม่นผู้อื่น
ย่างเบิ่งบ่
น้ำผู้ยืมไปเอา ซอยนี่ว่าสิจะไปเงินได้คำได้ไหน
เออ ซอยซอย
ซอยเหือซอยแห้งเลย มากับเพ่นนะ มาซอยเลยว่าอย่าเอาเงินให้บ่เอาได้ เออมันบ่แม่นซอยได้ <laughs>
ก้ามันสิหาผู้เป็นเชิงเนาะ
เออเอาใส่ปุ๋ยได้ปะ
มันเป็นยังเศร้าอยู่
เราคือเขา
เอาหว่านปุ๋ยลงได้หันมันก็เลยอัน
เราคือเขาอันเราคือเขาอีเตียงเขาว่า
หากมันก็เลยฟู
ซอย
มักข้าวมันข้าวค้าน
มันใหญ่แล้ว
มันง่ายแล้ว
เฮามันจังดำนั่นเบิดฮะวะ
กูมันบ่คักเลยมา
โอ้
มันจังบ่ได้เงยไว้
ดำนะ
อ่า
ดำมัดน้อย
บ่เห็น
ดำมัดใหญ่เลยคือบ่คักคือจังหวะ
เขาบอกลงวักเหมือนวันเสาร์เนาะ
เออเขาเจ้าบ่ลงดอกไปเลย
โอ้ยเขาก็แม่เฮือนแม่ซานเขาบ่ลงดอกเขาซอย
โอ้ย
หืมงัวไปคือแล่นแซวๆอยู่พอ
มันเขา
มัดน้อย ยังจะพูดว่า
มาน้อยโพด
นี่ก็ดีพูดในแบบนี้เนาะจะรุ่นรับไปเฮ็ดบุญทาน
โอ้ย เขามึงประมาณบ่เงินว่าแล้ว
ไปก่อนพัวเนาะ ว่าพัวที่ไปก่อน
แล้วเฮาก็ได้คนจะให้ลูกกล้าอย่าเพิ่มตายแล้ว
<laughs> โลกาน้ำลูกน้ำหลานซะก่อนบ่
ลูกกล้าลูกหลานซะก่อนนะ
มือได้ยิบไปซะเฮานะ
ก็แต่แล้ว
ยังเหิงเนาะ
บ่ไปง่ายได้
อืม
เงินบ่ไหว
มันจะตายไปเนี่ย
ทำงานซะก่อน
เป็นลูกเป็นหลานเป็นครอบเป็นครัวก่อนนะ
โอ้ยมันจะตายนะ
อืม
ฮอดมือมันก็ว่าบ่เป็น
เจ้าจะตายคือจะตายก็ได้
มัดพอดีดำพี่น้องโอ้ยกระบอกกระแปกอยู่เนาะซ้ำนี่ห้าสิบอีหลีกับซ้ำนี่นะ
ตาย เห็นอ่ะ นั่นแม่
แล้วกัน
เห็นอินเดียนะเขาตายนะบักดาหามขึ้นกะโหลกขึ้นเทิงของพื้น
ซ้ำนี่นะห้าสิบ ฮะ อยู่ใช่ก็
อินเดียนั่น
เออ
เขาเผานั่น
อ้าว บ่ได้ใช้หีบใช้โลงแล้วบ่
ก็แต่แพ้เท้าแล้วก็
เขาไปคือเฮาบ่
ทิมพาดขึ้นกองค้อนแล้วก็ดังไฟขึ้นลงคือฮอปปี้อย่างนั้นนะ
เออ เออ
โอ้ยนักดีคือกันเนาะ
เออ
จะบ่เปลืองบ่อ่ะ
เออจะมาเปลือง มันมีชบมีโลกมีหีได้ห่อลงมาแกนโลก
เออ เล็กละน้อย
แต่โลกม่วนเนาะ
<coughs> เออมันหนักมันชุ่มแห้งป่ะเอ้ยคันแม่นว่ามันแห้งหรือว่ามีน้ำอะลีอะลอก็สิลกง่ายกว่านี้อยู่ดอก
เออคักเลย
อือ
งานกัน
อันนี้พัด
มันก็งามงาม
อย่าไม่ลอยเพิ่นเอาก้าน้ำข่อยแล้วกระตก
ใส่อันพูนพูนโห
กระตกปีนี้แหละเพิ่นน่ะจ้างจ้างคนน่ะเฮาน่ะไปลบมาหาจนมันยากยาว่าแต่มันม่วนมันจะ
เคี้ยวขึ้นนี่แล้วข่อยก็ เราแดงคือกัน
เออ
คือก็เข้าอันปูนแล้วเอาใหาย
มันลกง่ายเนาะปะ
เขาเด็กมันง่ายได้
อือ
เขาอื่น
น้องไม่ดองแล้วนะเพิ่นใช้ขาวขาวเฮ้ย
อ๋อ
ใช้ขาวขาวบัดบ่ได้ใช้ปุ๋ยนะแม่ยิน จ้ำมองชูว่างหันนั่นนะ
เราข้าวหยาบกับยาโอ้ข่อยว่า
ขาวขาวหยามาแล้วขาวขาวหอมน่ะ
ข่อยงอบ
เอาไว้เซมนี้ก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็ได้
แต่ลกกาผู้เดียวเนาะ
ลกก้าซะก่อน
กูก็ไปลกช่อย
คันได้ไว้ก็สิ
ขึ้นไปจับ
ไปดำมื้อนี้พี่น้องเนาะ
นะ
ไปดำตอนเช้านี้รถคันได้ไว้ก็ได้ คันได้บ่ไว้ก็รอบบ่ายพุ่นแหละเนาะเอาไว้สำนี้ก่อนขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องปองไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ หน้าเจ้าของพี่น้องบ่แม่นหน้าผู้อื่นเด้เนี่ย เนาะพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี